กิจกรรมการถอดบทเรียนการปฏิบัติที่ดี ชื่อผลงานเชิงรุก Active Learning รายวิชาภาษาไทย เรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ โดยใช้กระบวนการดำเนินงานแบบ MKS Model กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโดยว่าที่ร้อยตรีสิทธิศักดิ์ บุญมา วิธีการดำเนินงาน การดำเนินงานในการสร้างและพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการดำเนินงานด้วยรูปแบบ MKS Model ดังนี้ แม่ก๋งวิทยาสครูโมเดล M Management การวางแผนจัดการรูปแบบการทำงานที่ทำให้งานกิจกรรมต่างๆสำเร็จลงด้วยอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล K Kick Off การปฏิบัติ การเริ่มลงมือปฏิบัติตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ เพื่อให้การดำเนินงานสามารถบรรลุได้ตามเป้าหมาย S Supervision การตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไข การตรวจสอบการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ และปรับปรุงวิธีการดำเนินงานในครั้งที่ผ่านมาให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมีวิธีในการดำเนินงานในการสร้างและพัฒนากิจกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการดำเนินงานด้วยรูปแบบ MKS Model ดังนี้ ขั้นที่ 1 วางแผน ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดในการจัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อวางแผนในการออกแบบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสร้างเพื่อในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ขั้นที่ 2 การปฏิบัติ ลงมือตามลำดับขั้นตอนที่กำหนดอย่างละเอียด ทั้งการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ต้องสอดคล้องกับผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้ถูกต้องตามทักษะกระบวนการการจัดการเรียนรู้ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย เพื่อตรวจหาข้อผิดพลาด เพื่อแก้ไขปรับปรุงจนพอใจและดีที่สุด โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 2. ผลิตสื่อให้มีความสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning คือจัดทำใบความรู้โคลงสี่สุภาพ และแบบฝึกทักษะเรื่องการแต่งโคลงสี่สุภาพ จัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนโดยใช้เว็บไซต์ WordWall จัดหาสื่อตามเนื้อหากิจกรรม โดยการไปจ่ายตลาด จัดซื้อผักผลไม้ ขนมไทย 3. กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ มีกิจกรรมดังนี้ 1. ครูผู้สอนแจ้งวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ 2. นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ จากเว็บไซต์ WordWall 3. ตั้งคำถามเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน 4. ครูแจกใบงานความรู้ โคลงสี่สุภาพ และอธิบายเนื้อหาโคลงสี่สุภาพให้แก่นักเรียน 5. กิจกรรมให้นักเรียนออกมาชิม สัมผัสกลิ่น และสัมผัสรูปร่างลักษณะของผักผลไม้ ขนมไทย พร้อมทั้งตั้งคำถามถึงสิ่งที่นักเรียนได้ชิม ได้กลิ่นและสัมผัสว่ารู้สึกอย่างไร 6. ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเรื่องการแต่งโคลงสี่สุภาพ 7. นักเรียนออกมานำเสนอผลงานการแต่งโคลงสี่สุภาพของนักเรียนที่หน้าชั้นเรียน 8. ทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ โดยใช้เว็บไซต์ WordWall 9. ครูตอบข้อคำถามที่นักเรียนสงสัย และร่วมกันสรุปอภิปรายกิจกรรมการเรียนรู้ จากผลการเรียนรู้ตารางที่ 1 เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนกับหลังเรียน เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 คน มีผลสัมฤทธิ์หลังเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ สูงขึ้นกว่าก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ100และจากตารางที่ 1 พบว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 6.50 คะแนนเฉลี่ยหลังการเรียนรู้เท่ากับ 8.83 แสดงว่าหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพสูงกว่าก่อนเรียน ขั้นที่ 3 การตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข เมื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องเรียงร้อยถ้อยคำโคลงสี่สุภาพ ครูตรวจสอบหาข้อผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป